สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ข่าวใหญ่ๆจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงมีน้อยเพราะสื่อต่างๆต่างก็พุ่งเป้าไปที่หลังเกมนัดชิงยูโรปาลีกกันมากกว่าแต่จะยังไงก็ตามวันนี้ทางช่องของเราก็ยังมีข่าวมากมายหลายข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยและเมื่อวานนี้ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จด้วยการเอาชนะทีม manchesterunited หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์เมเจอร์แรกในรอบ สิบเจ็ด ปีและเป็นการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเป็นสมัยที่สามอีกด้วยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทีมไก่เดือยทองด้วยนะครับ ส่วนผลบอลคู่อื่นๆที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้เพื่อนๆสามารถดูผลบอลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมบาร์เซโลนากันก่อนสโมสรบาร์เซโลนาได้ออกแถลงการประกาศว่าทีมบาร์เซโลนาสามารถบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮันซี่ฟลิกเฮดโค้ชของทีมบาร์ซ่าได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้ฮันซี่ฟลิกจะอยู่คุมทีมบาร์ซ่าต่อไปอีกจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมไบรตันฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าชูอัลเปโตรนักเตะกองหน้าทีมชาติบราซิลอายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมนกนางนวลน่าจะต้องย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตอนนี้มีทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกได้รับรู้แล้วว่าค่าตัวของนักเตะอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวแต่ราคาค่าตัวของนักเตะน่าจะมีการเจรจาต่อรองกันได้ซึ่งการตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็น่าจะขึ้นอยู่กับทีมไบรตันเองว่าราคาค่าตัวของนักเตะจะอยู่ที่เท่าไหร่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมแอสตันวิลล่าฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าสโมสรแอสตันวิลล่ากำลังมีการเร่งเจรจากับทีมเฟเยนูร์ดเพื่อขอซื้อตัวเซปิเกโนเรดมอนนักเตะกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ชุด ยู สิบเก้า อายุ สิบแปด ปีของทีมเฟเยนูร์ดเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากทีมแอสตันวิลล่าที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีทีมอื่นๆในลีกอังกฤษและในลีกอิตาลีที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าในตอนนี้ทีมแอสตันวิลล่าเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมในส่วนของทางนักเตะเขาจะมีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายในเร็วๆนี้ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea จากการที่สื่อทางฝั่งสเปนได้รายงานข่าวว่าทีมเรอัลมาดริดได้ให้ความสนใจในตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดสนักเตะทีม chelsea ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาว่าทีม chelsea เชื่อว่าเอนโซเป็นผู้เล่นคนสำคัญทีม chelsea ไม่เคยเจรจาเรื่องขายเอนโซเลยและพวกเขาก็ไม่เคยตั้งราคาค่าตัวของนักเตะเลยด้วยทีม chelsea มองว่าทั้งตัวของเอนโซ ไกเซโดและพาวเมอร์นักเตะทั้งสามคนนี้จะเป็นนักเตะแกนหลักของทีม chelsea ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต และตอนนี้ทีมเรอัลมาดริดยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาขอซื้อตัวเอนโซเลย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอลที่ผ่านมาฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเคยได้รายงานว่าทีมอาร์เซนอลกำลังจับตาสถานการณ์การต่อสัญญาของลีรอยซาเน่กับทีมเสือใต้กันอย่างใกล้ชิดแต่ล่าสุดสื่อสกายสปอร์ตเยอรมันได้รายงานว่าทีมอาร์เซนอลได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของนักเตะแล้ว อีกหนึ่งข่าวของทีมปืนใหญ่ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่าทีมอาร์เซนอลกำลังมีการพิจารณาอย่างจริงจังเพื่อขอซื้อตัวโรดริโก้นักเตะกองหน้าริมเส้นทีมชาติบราซิลอายุ ยี่สิบสี่ ปีของทีมชุดขาวเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปืนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ตอนนี้ทีมปืนใหญ่ได้มีการเข้าไปเจรจาในระดับเบื้องต้นแล้วด้วยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กยังได้บอกอีกว่าถึงแม้ว่านักเตะมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมชุดขาวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ด้วยค่าตัวนักเตะที่มีราคาสูง จึงเป็นเรื่องยากที่ทีมปืนใหญ่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าเควินเดอบรอยนักเตะมิดฟิลด์ของทีมเรือใบจะมีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาในเร็วๆนี้ในตอนนี้มีทีมนาโปลีและทีมชิคาโก้ไฟร์ทีมในลีกประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้นักเตะได้พิจารณาแล้วนักเตะจะมีการตัดสินใจอนาคตของตนเองร่วมกับทางครอบครัวของเขาด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่าในตอนนี้ทีม manchesterunited มีความสนใจที่จะเข้าร่วมวงล่าตัวรายานเชอร์กี้นักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบสาม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมลียองเพื่อให้นักเตะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้และฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กยังได้บอกอีกว่านักเตะไม่ใช่เป้าหมายมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมหงแดงแต่เป็นฟลอเรียนเวียตนักเตะมิดฟิลด์ทีมเลเวอร์คูเซ่นต่างหากที่เป็นเป้าหมายมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมหงแดง เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ